สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนกลับมาอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม โดยหนังที่เราจะนำมาสปอยกันในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Black Crab ของทาง Netflix นั่นเอง ซึ่งตัวหนังก็จะเล่าเรื่องราวของโลกที่กลับเข้าสู่ยุคสงครามอีกครั้ง ทว่าในครั้งนี้สิ่งที่มันแตกต่างไปจากสงครามครั้งก่อนๆ มันก็คือเรื่องที่สมรภูมิรบของพวกเขาได้กลายเป็นน้ำแข็งจากความหนาวเหน็บไปหมดแล้ว แต่ถึงแม้ทั่วทุกที่จะถูกแช่แข็งเอาไว้ มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งพวกเขาไม่ให้สู้รบกันได้ และแล้วในระหว่างที่การต่อสู้ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือด ในตอนนั้นเอง กลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งพวกเขาก็ได้รับมอบหมายภารกิจ ให้นำสิ่งของที่จะสามารถหยุดยั้งการต่อสู้ในครั้งนี้ไปส่งให้ถึงที่หมาย ทว่าด้วยความที่โลกในตอนนี้ถูกแช่แข็งไปหมดแล้ว การเดินทางของพวกเขาเลยทำได้แค่เพียงเล่นสเก็ตน้ำแข็งพร้อมกับฝ่าพวกศัตรูและไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ซึ่งในท้ายที่สุดทหารกลุ่มนี้จะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่ รวมถึงเรื่องราวการต่อสู้ในยุคหนาวเหน็บแบบนี้จะเป็นยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังการสปอยกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่2แม่ลูกคู่หนึ่ง โดยทั้งคู่ก็น่าจะกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง แต่แล้วในตอนนั้นจู่ๆก็ได้มีพวกคนร้ายปรากฏตัวขึ้นมา โดยที่พวกมันก็ได้ทำการจับตัวลูกสาวของหญิงคนนี้ไป พร้อมกับที่คนเหล่านี้ก็ได้เล่นงานเธอจนสลบไปด้วย หลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพไปที่ขบวนรถไฟขบวนหนึ่งที่แล่นมาถึงที่หมาย พอมาถึงนายทหารที่ประจำการอยู่ก็ได้มาตามหญิงสาวที่มีชื่อว่าเอียดลงมา ซึ่งเอียดเธอก็เป็นหญิงสาวที่เพิ่งถูกพรากลูกไปก่อนหน้านี้ ทางฝั่งเอียดพอเธอได้ถูกนายทหารคนนี้เรียกตัวเธอก็ได้ลงมา และพอเธอลงมาปรากฏว่าที่นี่มันก็เป็นค่ายอพยพที่เต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังหิวโหยทั้งนั้น ดูเหมือนว่าตัวเอียดเองเธอก็จะถูกเกณฑ์ตัวให้เข้ากองทัพหลังจากเหตุการณ์ที่เธอถูกพรากลูกไป และโดยเหตุผลอะไรบางอย่าง เธอก็ได้ถูกศูนย์ใหญ่เรียกตัวมาที่นี่ ซึ่งในตอนที่เธอมาถึงก็ได้มีผู้หมวดคนหนึ่งที่มีชื่อว่านีลุนมารับตัวเธอ หลังจากที่ตรวจเอกสารการรับตัวเสร็จเรียบร้อย ผู้หมวดนีลุนก็ได้พาเอียดขึ้นรถเพื่อจะพากลับไปที่ฐานทัพ โดยในระหว่างทางนีลุนเขาก็ได้ชวนเอียดพูดคุยมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวของเธอ เรื่องที่เธอเกิดที่เมืองนี้ และก็ยังมีเรื่องต่างๆอีก แต่เอียดเธอก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ และต่อมาหลังจากที่นีลุนขับรถมาได้สักพักจู่ๆผู้หมวดคนนี้ก็ได้ขับรถมาจอดตรงจุดที่มันไม่ใช่ฐานทัพเลย แถมในตอนที่นีลุนลงจากรถและหายตัวไป ผู้คนสุดยากไร้ที่อาศัยอยู่ตรงนี้ ก็ยังพยายามเข้ามาปล้นสิ่งของไปจากเอียดอีก ทว่าด้วยฝีมือและความว่องไวของเธอ เอียดเธอก็สามารถจัดการกับคนพวกนี้ และก็ได้ขับรถกลับมาที่ฐานทัพที่เธอจำเป็นจะต้องมาได้สำเร็จ เมื่อมาถึงก็ได้มีทหารเข้ามาตรวจสอบและถามเธอว่าคนที่ไปรับเธออยู่ไหน แต่เอียดเธอก็ได้ตอบไปว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากที่ตรวจสอบตัวเสร็จเอียดเธอก็ได้ถูกพาตัวเข้ามาด้านใน ซึ่งพอเธอเข้ามาได้มันก็ได้มีทหารอีกจำนวนหนึ่งที่ได้ถูกเรียกตัวมาเหมือนกับเธอเลย แต่ทว่าพวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองถูกเรียกตัวมาทำไมกันแน่ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งพูดคุยกันถึงเหตุผลที่ถูกเรียกตัวมา ทันใดนั้นหญิงสาวที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาก็ได้มาเรียกทุกคนเข้าไปในห้อง เพื่อจะได้ไปฟังรายละเอียดของภารกิจในครั้งนี้ และพอทุกคนได้เข้าไปในห้องจนครบแล้ว มันก็ดูเหมือนว่าจะมีสมาชิกคนหนึ่งที่เดินทางมาไม่ถึง แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น ภารกิจในครั้งนี้ก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป นั่นก็เลยทำให้หญิงสาวที่ไปเรียกพวกเอียดเข้ามาเริ่มทำการอธิบายรายละเอียดของภารกิจที่กำลังจะมอบหมายให้ซึ่งในเรื่องของภารกิจในครั้งนี้มันก็เนื่องมาจากหน่วยรบของพวกเขาที่ถูกส่งตัวออกไปได้ถูกฆ่าตายไปเกือบหมดแล้วอีกทั้งกองกำลังของศัตรูก็มีความแข็งแกร่งมากๆอีกและอีกไม่นานฐานที่มั่นแห่งนี้ก็คงต้องถูกโจมตีเหมือนกับที่อื่นๆและนั่นมันก็หมายความว่าพวกเขากำลังจะแพ้สงครามในครั้งนี้นั่นเองทว่าก่อนที่เหตุการณ์สุดเลวร้ายนั้นมันจะมาถึงทางกองทัพก็มีสิ่งของที่มันจะสามารถยุติสงครามในครั้งนี้ได้แต่การจะทำแบบนั้นให้สำเร็จมันก็ต้องทำการส่งของชิ้นนี้ไปที่ศูนย์วิจัยที่ตั้งอยู่ที่เออร์เดอร์ซึ่งเมืองเออร์เดอร์ที่ว่ามันก็ไกลจากที่นี่ถึง2ไมล์เลยทีเดียวอีกทั้งด้วยความที่ภูมิประเทศถูกแช่แข็งจากความหนาวเหน็บไปหมดแล้วนั่นก็เลยทำให้ทางกองทัพไม่สามารถขับรถหรือเรือฝ่าแนวน้ำแข็งพวกนี้ไปได้และด้วยเหตุผลที่ว่าเหล่าบรรดาทหารที่มีประสบการณ์ในการเล่นสเก็ตน้ำแข็งอย่างพวกของเอียดก็เลยได้ถูกเรียกตัวมารับภารกิจในครั้งนี้นั่นเองทุกคนที่ถูกเรียกตัวมาที่นี่จะได้รับภารกิจขนส่งของสิ่งนี้ไปที่เมืองเออร์เดอร์ผ่านการใช้สเก็ตน้ำแข็งเพื่อหลบสายตาศัตรูไปด้วยแต่แล้วด้วยความที่ระยะทางมันก็ไกลถึง2ไมล์อีกทั้งพื้นที่รอบๆก็มีศัตรูอยู่เต็มไปหมดเอียดที่เป็นคนพื้นที่เธอก็เลยรู้ดีว่าภารกิจในครั้งนี้มันก็เป็นเหมือนภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆแต่แล้วสุดท้ายด้วยความที่พวกของเอียดก็เป็นเพียงแค่ทหารชั้นผู้น้อยเท่านั้นยังไงพวกเธอก็ไม่สามารถขัดขืนคำสั่งของคนระดับสูงเหล่านี้ได้เลยแถมหลังจากที่ทุกคนออกไปจากห้องจนหมดเอียดเธอก็ได้รูปถ่ายจากชายที่เป็นหัวหน้าซึ่งรูปนั้นมันก็เป็นรูปของลูกสาวของเธอที่ได้อาศัยอยู่ในศูนย์อพยพของเออร์เดอร์และพอเอียดเธอได้รู้ว่าลูกสาวที่ถูกพรากไปยังมีชีวิตอยู่เธอก็ได้มีเป้าหมายสุดแน่วแน่ในการเดินทางไปที่เมืองเออร์เดอร์ถึงขนาดที่เธอยอมกลับคำของตัวเองและบอกกับทุกคนในทีมว่าถึงแม้ว่าเธอจะบอกว่าเป็นภารกิจฆ่าตัวตายแต่เธอก็ไม่ได้บอกว่าพวกเราจะทำมันไม่สำเร็จนี่นาต่อมาหลังจากที่ทุกคนได้ฟังรายละเอียดภารกิจและกลับมาพักทุกคนก็ได้มานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคาริมีเนื่องจากคาริมีเขาก็รู้สึกร้อนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องที่ฐานที่มั่นของเขาถูกโจมตีในคืนก่อนแต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะได้คุยกันเสร็จผู้กองสาวที่ได้เรียกพวกเขาเข้าไปในห้องก่อนหน้านี้เธอก็ได้เอาอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นมาให้กับทุกคนและผู้กองก็ได้กำชับกับทุกคนในทีมว่าให้กินนอนและพักให้เต็มที่เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ทุกคนก็จะได้เริ่มภารกิจแล้วพอแต่ละคนได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปพักแต่ยังไม่ทันที่จะนอนเต็มอิ่มในกลางดึกคืนนั้นจู่ๆผู้กองก็ได้มาปลุกทุกคนให้เตรียมตัวเนื่องจากในตอนนี้ฐานทัพของพวกเขาได้ถูกศัตรูบุกโจมตีแล้วซึ่งโดยความที่ศัตรูก็มีอาวุธครบมือรวมถึงจำนวนก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนั่นก็เลยทำให้ภายในไม่กี่นาทีฐานทัพที่พวกของเอียดได้พักอยู่ก็ได้ถูกโจมตีจนเละไม่เหลือซากแต่ก็ถือว่ายังโชคดีมากๆที่ตัวผู้กองสาวได้พาทุกคนถอนกำลังออกมาได้ทันเวลาสุดท้ายทุกคนในทีมก็เลยรอดจากเหตุการณ์บุกโจมตีในครั้งนี้มาได้ทว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าเกิดอยู่ที่นี่ต่อไปทุกคนต้องถูกฆ่าตายแน่ๆซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นผู้พันที่เป็นผู้บัญชาการของฐานทัพเขาก็ได้นำแคปซูลที่พวกของเอียดจะต้องนำไปส่งที่เมืองเออร์เดอร์มามอบให้กับตัวผู้กองที่เป็นหัวหน้ารวมถึงตัวผู้พันก็ยังได้พานีลุนชายที่เป็นคนไปรับเอียดในตอนต้นเรื่องมาส่งตัวให้กับทีมของผู้กองเพื่อเป็นสมาชิกคนสุดท้ายด้วยและหลังจากที่ได้ของที่ต้องนำไปส่งรวมถึงสมาชิกในทีมทุกคนก็มารวมตัวกันครบแล้วทางฝั่งผู้กองสาวก็เลยสั่งให้ทุกคนในทีมเริ่มออกเดินทางในทันทีทั้ง5คนได้เริ่มสเก็ตน้ำแข็งออกเดินทางมาโดยที่พวกเขาก็ได้ทิ้งฐานที่มั่นที่ถูกโจมตีไว้ด้านหลังในตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการต้องเอาของไปส่งที่เมืองเออร์เดอร์ให้ได้แต่หลังจากที่พวกเขาเดินทางกันมาได้สักพักหนึ่ง มันก็ได้มาถึงเขตที่เริ่มมีศัตรูอยู่แล้ว บวกกับในตอนนี้พระอาทิตย์มันก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งมันก็น่าจะทำให้พวกเขาถูกเจอตัวได้ง่ายกว่าเดิม เมื่อเป็นแบบนั้นตัวผู้กองสาวเลยสั่งให้ทุกคนรีบออกเดินทางไปให้ถึงเมืองข้างหน้าให้เร็วที่สุดดีกว่า แต่ทว่าพอทั้ง5คนออกจากเขตชายแดนมาแค่นิดเดียว จู่ๆธารน้ำแข็งตรงจุดที่ผู้กองยืนอยู่มันก็ได้แตกออก และมันก็ได้ทำให้ผู้กองตกลงไปในทะเลด้านล่างทันที โดยความที่ผู้กองก็สวมชุดที่มันหนักมากๆ อีกทั้งน้ำที่อยู่ด้านล่างมันก็คงเย็นสุดขั้วด้วย ซึ่งจาก2เหตุผลที่ว่ายังไงตัวผู้กองต้องไม่รอดแน่ๆ แต่แล้วด้วยความที่ตัวแคปซูลมันก็อยู่ที่เป้ด้านหลังของผู้กอง ทางฝั่งของเอียดผู้ที่มีเป้าหมายที่จะต้องเดินทางไปที่เมืองเออเดอร์ให้ได้ เธอก็เลยได้ตัดสินใจถอดเสื้อผ้าของเธอออก พร้อมกับดำลงไปเอาเป้ของผู้กองขึ้นมา และในท้ายที่สุดก็ถือว่ามันเป็นปาฏิหาริย์มากๆ เพราะว่าเอียดเธอสามารถนำกระเป๋าของผู้กองขึ้นมาด้านบนได้สำเร็จ แต่ที่โชคร้ายมันก็คือเรื่องที่เอียดเธอกำลังตกอยู่ในสภาพที่หนาวมากๆ และถ้าเกิดยังอยากให้เธอมีชีวิตรอดต่อไป ทุกคนก็ต้องทำให้ร่างของเธออบอุ่นมากกว่านี้ให้ได้ และเนื่องจากมันไม่มีทางเลือกอะไรอื่นแล้ว ทุกคนในทีมก็ได้พาเธอไปยังหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกล หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ก่อไฟเพื่อทำให้ร่างกายของเอียดอบอุ่นขึ้นมานั่นเอง ซึ่งก็นับว่ามันน่าจะยังไม่ถึงคาดของหญิงสาวคนนี้ เนื่องจากเอียดเธอก็สามารถรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่แล้วหลังจากที่เรื่องราวของเอียดจบลงไป มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมาคุยว่าใครจะเป็นหัวหน้าคนต่อไป เพราะว่าผู้กองที่เป็นหัวหน้าของพวกเขาก็ได้ตายลงไปแล้ว ซึ่งถ้านับตามยศนีลุนที่เป็นผู้หมวดยศตอนนี้เขาก็สูงกว่าทุกคน หมายความว่านีลุนก็จะได้กลายเป็นหัวหน้าของทุกคนนั่นเอง แต่แล้วในตอนที่มาลิกยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด เอียดที่ไม่ชอบนีลุนจากเหตุการณ์ในตอนต้นเรื่อง เธอก็ได้พูดค้านขึ้นมาทันที ว่าการที่จะให้คนที่ไม่รู้จักแผนที่มาเป็นหัวหน้าแบบนี้มันดีแล้วหรอ ทางฝั่งนีลุนพอตัวเองได้ยินแบบนี้เขาก็ไม่ยอม ในตอนนี้ทั้งสองคนก็เลยมีปากเสียงกันอยู่ยกใหญ่ แต่สุดท้ายมาลิกก็เป็นคนมาพูดจบเรื่อง โดยที่เขาก็ได้ตัดสินใจว่านีลุนจะต้องเป็นหัวหน้า เพราะว่าเขาก็มียศที่สูงที่สุด ส่วนนีลุนเองก็ต้องเคารพในตัวของเอียดให้มาก เนื่องจากเอียดเธอก็เป็นคนที่กล้าหาญขนาดที่ลงไปเก็บกู้แคปซูลขึ้นมาด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่นีลุนยังไม่กล้าทำเลย ทางด้านเอียดกับนีลุนเมื่อทั้งสองคนได้ยินแบบนี้ พวกเขาก็เลยเลิกตีกันและยอมรับในสิ่งที่มาลิกพูด และหลังจากที่ทั้งสองคนเลิกตีกันแล้ว นีลุนเขาก็ได้สั่งให้ทุกคนพักผ่อนและเหลือให้คาเดมี่เฝ้ายามไว้ ซึ่งพอถึงช่วงเวลากลางคืนค่อยออกเดินทางกันต่อ เมื่อได้รับคำสั่งแต่ละคนก็ได้แยกย้ายกันไปพัก โดยในระหว่างที่ทุกคนกำลังงีบหลับเอียดเธอก็ได้ฝันเห็นเหตุการณ์ในตอนที่เธอยังอยู่กับลูกสาวอยู่ ทว่าเมื่อเธองีบหลับไปได้แค่พักเดียว จู่ๆเอียดเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่าเธอได้ยินเสียงฮอของศัตรูกำลังเดินทางมาที่นี่ และเมื่อเป็นแบบนั้นเอียดเธอก็ได้บอกให้ทุกคนรีบออกมาจากบ้าน พร้อมกับที่เธอก็ได้พาทุกคนไปหาที่ซ่อนตัว หลังจากนั้นอีกไม่กี่อึดใจฮอของศัตรูที่เอียดได้ยินเสียง ก็ได้บินมาถล่มบ้านที่พวกเขาเพิ่งพักไปก่อนหน้านี้ รวมถึงก็ยังได้มีศัตรูทางภาคพื้นมาตรวจสอบระแวกนี้ด้วย ซึ่งมันก็ถือเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ เพราะว่าพวกศัตรูก็ไม่น่ารู้ว่าพวกของเอียดกำลังซ่อนตัวอยู่ตรงไหน และในตอนที่เอียดเธอวิ่งออกมาจากบ้านในตอนแรก เธอก็ได้เห็นคาเดมี่กำลังวิทยุหาใครบางคน และด้วยความกลัวว่าคาเดมี่จะเป็นสาย นีลุนก็ได้สั่งให้มาริกปลดอาวุธของคาเดมี่ออกก่อน ทว่าพวกเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ เพราะว่าตัวคาเดมี่เองเขาก็พยายามอธิบาย ว่าการที่เขาวิทยุติดต่อไป เขาก็ติดต่อกลับไปที่ฐานเดิมของเขาเท่านั้น เนื่องจากในตอนที่เจอกันตอนแรกมาลิกก็ได้บอกกับเขาว่าฐานที่มั่น F28 ที่คาเรมี่จากมาได้ถูกโจมตีจากศัตรูตัวคาเรมี่ที่อยากรู้ว่าแฟนสาวยังมีชีวิตรอดอยู่ไหมเขาก็แค่อยากวิทยุติดต่อกลับไปเพื่อตรวจสอบดูแค่นั้นซึ่งหลังจากที่ทุกคนจัดการกับคาเรมี่เสร็จแล้วพวกเขาก็ได้เริ่มออกเดินทางกันต่อทันทีเพราะว่าในตอนนี้ศัตรูก็ตามมาใกล้มากๆแล้วด้วยแต่ทว่าพอเดินทางกันมาได้สักพักหนึ่งพวกเขาก็ได้เจอร่างของผู้คนมากมายที่ถูกแช่แข็งตายซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าสยดสยองมากๆแถมในตอนที่ทุกคนกำลังนั่งพักและพูดคุยกันว่าจะเอายังไงต่อพวกเขาก็ยังได้ถูกฮอของศัตรูบินตามมาเจอตัวอีกพอได้ถูกเจอตัวเข้าแต่ละคนก็ได้แยกย้ายหนีกันไปคนละทิศคนละทางส่วนทางด้านพวกศัตรูที่ได้เจอทีมของเอียดพวกมันก็ได้กราดยิงใส่ทุกคนอย่างไม่ยั้งและนั่นก็เกือบทำให้ภารกิจครั้งนี้ล้มเหลวไปแล้วแต่ก็ถือว่ายังโชคดีที่ทุกคนสามารถเข้าไปหลบอยู่ข้างใต้สะพานที่อยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่สุดท้ายเมื่อศัตรูไม่เห็นตัวพวกเขาแล้วพวกมันก็ได้ขับฮอบินจากไปและนั่นก็เลยทำให้ทุกคนรอดตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มาได้ทว่าถึงแม้ทุกคนยังปลอดภัยดีอยู่แต่ถ้าเกิดยังฝืนเดินทางต่อไปพวกเขาก็ต้องถูกเจอตัวอีกรอบแน่ๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นทุกคนก็เลยเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางโดยเลือกที่จะเดินเท้าผ่านหมู่บ้านนี้ไปก่อนแต่แล้วในตอนที่ทุกคนขึ้นมาบนหมู่บ้านปรากฏว่าที่แห่งนี้มันก็มีร่องรอยของคนอื่นอยู่ด้วยทุกคนที่เห็นแบบนั้นพวกเขาก็เลยพากันแยกย้ายออกตามหาว่าเจ้าร่องรอยที่ว่ามันเป็นร่องรอยของศัตรูหรือเปล่าจนในท้ายที่สุดเมื่อทุกคนตามแกะรอยมาเรื่อยๆพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับสองตายายที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้แถมทั้งคู่ก็ยังให้การต้อนรับทุกคนเป็นอย่างดีซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับทีมของพวกเขามากๆเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้ทานอาหารและนั่งกันอย่างสบายใจแบบนี้มานานมากแล้วทางด้านสองตายายก็ได้เล่าให้กับทุกคนฟังว่าเหตุผลที่ทั้งคู่ยังคงอยู่ที่นี่มันก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่ไม่อยากย้ายไปอยู่ในศูนย์อพยพที่มันสกปรกแบบนั้นทั้งสองคนก็เลยเลือกจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ต่อไปนั่นเองสองตายายสุดใจดีทั้งคู่ก็ได้ให้อาหารและที่พักกับทหารเหล่านี้อย่างเป็นมิตรแต่แล้วในตอนที่เอียเธอก้มลงไปเก็บส้อมที่ตกลงไปที่พื้นในตอนนั้นเองเธอก็ได้เห็นปืนที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะกินข้าวนั่นก็เลยทำให้เธอได้รู้ว่าสองตายายคู่นี้ต้องไม่ใช่คนดีแน่ๆในเวลาเดียวกันทางฝั่งคุณตาเขาก็ได้เห็นเหมือนกันว่าเอียดได้รู้ความลับเขาแล้วและเมื่อเหตุการณ์มันกลายมาเป็นแบบนี้ทันใดนั้นชายแก่ก็ได้ชักปืนขึ้นมากราดยิงใส่ทุกคนแต่ด้วยความที่ทุกคนบนโต๊ะก็ถูกฝึกมาเป็นอย่างดีสุดท้ายก็เลยกลายเป็นฝั่งของสองตายายคู่นี้ที่ถูกจัดการแทนทว่าจากการปะทะกันเมื่อสักครู่มันก็ได้ทำให้คาดามีที่ไม่ทันได้ระวังตัวถูกยิงตายส่วนมาลิกที่อยู่ข้างๆเขาก็ได้ถูกยิงเข้าที่ท้องเหมือนกันซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆสำหรับทีมของพวกเขาแถมเรื่องที่มันหนักไปมากกว่านั้นมันก็คือเรื่องที่แฟนสาวของคาดามีได้ติดต่อเข้ามาหลังจากที่เขาตายไปแค่แป๊บเดียวทำเอาทุกคนรู้สึกเสียใจกันไม่น้อยที่พวกเขาเข้าใจคาดามีผิดไปในก่อนหน้านี้ทว่าถึงแม้ทุกคนจะเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นขนาดไหนพวกเขาก็ต้องรีบเก็บข้าวเก็บของเดินทางกันต่อไปเนื่องจากเสียงที่ยิงกันเมื่อสักครู่มันก็น่าจะดังจนพวกศัตรูรู้ตัวกันแล้วแน่ๆทั้ง4คนที่ยังเหลือรอดชีวิตพวกเขาก็ได้เดินทางมุ่งหน้ากันต่อไปเรื่อยๆแต่แล้วพอพวกเขาเดินทางกันมาได้สักพักหนึ่งอาการบาดเจ็บของมาลิกที่ถูกยิงเข้าที่ท้องมันก็เริ่มหนักขึ้นเช่นกันและถ้าเกิดปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป มาลิกก็คงต้องตายจากอาการเสียเลือดมากและเขาก็น่าจะทำคนอื่นเสียเวลาไปด้วยแน่ๆและพอเดินทางกันไปอีกแค่นิดเดียวอาการของมาลิกมันก็ได้ย่ำแย่ลงกว่าเดิมอีกซึ่งเมื่อทุกคนเห็นว่ามาลิกกลายเป็นแบบนี้พวกเขาก็เลยได้พามาลิกเข้าไปพักในเรือที่ติดอยู่กลางน้ำแข็งตรงหน้าของพวกเขาพอเข้ามาได้นีลุนก็ได้สั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปตรวจสอบดูว่าที่แห่งนี้มันปลอดภัยดีหรือเปล่าส่วนทางฝั่งของมาลิกที่แทบจะไปไหนต่อไม่ได้แล้วนีลุนเขาก็ได้สั่งให้นั่งพักเอาแรงไปก่อนทว่าในระหว่างที่ทุกคนแยกย้ายกันไปตรวจสอบรอบๆเรือเอียเธอก็ได้สังเกตเห็นว่าได้มีแสงไฟกำลังเดินทางเข้ามาที่นี่อีกทั้งในตอนนั้นมันก็ยังได้มีเสียงปืนดังมาจากจุดที่มาลิกนั่งอยู่ด้วยและพอทั้งสองคนได้ลงมาตรวจสอบดูปรากฏว่ามาลิกก็ได้เลือกจบชีวิตของตัวเองลงไปแล้วทั้ง3คนที่ได้เห็นแบบนี้ทุกคนก็ต่างพากันตกใจมากๆโดยเฉพาะกรานวิกเด็กหนุ่มมือสไนเปอร์ประจำทีมเขาก็น่าจะเป็นคนที่ตกใจกับเหตุการณ์นี้มากที่สุดกรานวิกที่ไม่อยากทำภารกิจในครั้งนี้ต่อไปแล้วเด็กหนุ่มที่อยากรู้ว่าพวกเรากำลังนำอะไรไปส่งกันแน่ถึงต้องแลกกับชีวิตของคนมากมายขนาดนี้กรานวิกเขาก็เลยได้ดึงแคปซูลและเปิดออกดูและหลังจากที่เด็กหนุ่มได้ดึงแคปซูลออกมามันก็ได้ทำให้ทั้ง3คนได้เห็นว่าสิ่งที่อยู่ด้านในมันน่าจะเป็นอาวุธชีวภาพที่ร้ายแรงมากๆพอได้เห็นว่าเป็นแบบนี้ทุกคนก็พากันเครียดไปเลยเพราะว่าพวกเขาก็ไม่รู้ว่าการที่เอาไวรัสไปส่งแบบนี้มันเป็นเรื่องดีจริงๆหรือเปล่าแต่แล้วด้วยความที่เอียดเธอก็มีเป้าหมายที่ต้องไปหาลูกสาวนั่นก็เลยทำให้ตัวเธอเลือกตัดสินใจเดินทางต่อไปโดยไม่สนเลยว่านีลุนกับกรานวิกจะเอาด้วยหรือเปล่าซึ่งเธอก็ได้ใช้สเก็ตน้ำแข็งมุ่งหน้าเดินทางต่อมาเรื่อยๆแต่พอเอียดเธอเดินทางต่อมาได้อีกแค่นิดเดียวเธอก็ได้เจอเข้ากับธารน้ำแข็งที่มันบางมากๆและมันก็น่าจะบางขนาดที่แทบจะรับน้ำหนักเธอไม่ไหวได้ด้วยแต่ทว่าการจะอ้อมน้ำแข็งที่บางเหล่านี้ไปมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่เอียดลองสังเกตดูมันก็ไกลสุดลูกหูลูกตามากๆเมื่อเป็นแบบนั้นเอียดเธอก็เลยเลือกกัดฟันเดินหน้าต่อไปแบบช้าๆแต่แล้วสุดท้ายด้วยความที่น้ำแข็งมันบางสุดๆธารน้ำแข็งมันก็ได้แตกออกจนตัวเธอเกือบจะตกลงไปด้านล่างแต่แล้วก่อนที่เหตุการณ์มันจะเป็นแบบนั้นนีลุนและกลานวิกที่ตามมาก็ได้มาเจอเธอเข้าซะก่อนซึ่งในตอนแรกนีลุนเขาก็ตั้งใจจะมาเอาแค่ไวรัสเท่านั้นแต่สุดท้ายพอเขาได้เห็นเอียดที่กำลังตกที่นั่งลำบากนีลุนเขาก็ได้เปลี่ยนใจลากเธอกลับเข้ามาและหลังจากที่เอียดถูกทั้งสองคนช่วยจนปลอดภัยแล้วทั้ง3คนก็ยังจำเป็นต้องเดินทางมุ่งหน้าต่อไปเพราะว่ายังไงพวกเขาก็คงไม่สามารถอ้อมน้ำแข็งที่บางเหล่านี้ไปได้แต่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเหมือนก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้ผูกเชือกติดตัวกันไว้เผื่อว่าถ้าเกิดมีใครพลัดตกลงไปก็จะได้ช่วยเหลือกันได้ทันทั้ง3คนยังคงมุ่งหน้าเดินทางต่อไปเรื่อยๆโดยในระหว่างทางโดยความที่น้ำแข็งมันบางมากๆทางฝั่งของกลานวิกก็แทบจะตกลงไปแล้วแถมในตอนที่พวกเขากำลังประสบกับปัญหานี้ทั้ง3คนก็ยังถูกซุ่มโจมตีจากศัตรูที่อยู่ตรงหน้าอีกและเมื่อทั้ง3คนทำอะไรไม่ได้พวกเขาเลยทำได้แค่เพียงหมอบหลบลูกกระสุนปืนไปเท่านั้นแต่แล้วในตอนที่ศัตรูกำลังยิงกระสุนแสงขึ้นไปนีลุนก็ได้ชี้เป้าให้กับกรานวิกยิงจัดการกับเจ้าศัตรูคนนั้นไปได้ส่วนเอียดที่อยู่หน้าสุดเธอก็ได้มุ่งหน้าไปดูลาดเลาเป็นคนแรกและพอเธอมาถึงหลุมหลบภัยของพวกศัตรูที่ตรงนี้มันก็มีเพียงแค่คนเดียวที่ยิงใส่พวกของเธอส่วนอีก2คนที่เหลือก็ได้แข็งตายไปก่อนหน้านี้แล้วและหลังจากที่พวกเขาจัดการกับศัตรูจนปลอดภัยในคืนนี้ทั้ง3คนก็เลยเลือกที่จะนอนเอาแรงกันก่อนและพอถึงตอนรุ่งเช้าค่อยเดินทางกันต่อทว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังนอนหลับจู่ๆเอียดเธอก็ได้ฝันเห็นลูกสาวมาปลุกและลูกสาวเธอก็ได้บอกว่าศัตรูกำลังใกล้เข้ามาแล้วด้วยเอียดได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ซึ่งพอเธอตื่นขึ้นมาแล้ว ปรากฏว่านีลุนเขาก็ได้ขโมยไวรัสนี้ไปก่อนเฉยเลย แถมไม่ไกลมากนักก็ยังมีศัตรูกำลังย่องเข้ามาอีก เอียดและกลานวิกที่ยังเหลือรอดกันอยู่เพียงแค่2คน ทั้งคู่ก็ช่วยกันต่อสู้กับศัตรูพวกนี้อย่างสุดชีวิต ซึ่งในตอนแรกด้วยฝีมือของพวกเขา เอียดและการวิกก็สามารถจัดการกับพวกศัตรูไปได้หลายคน แต่สุดท้ายด้วยจำนวนที่มันมากเกินไป เอียดเธอก็ได้พลาดถูกยิงเข้าที่ท้องอย่างจัง ส่วนกลานวิกที่สู้จนกระสุนหมดไปแล้ว ตัวเด็กหนุ่มก็ได้ถูกระเบิดที่หลุดมาจากมือของเอียดฆ่าตายไปในเหตุการณ์นี้ และถึงแม้ว่าสุดท้ายพวกเขาจะสามารถจัดการกับศัตรูได้ทั้งหมด ตอนนี้มันก็เหลือเพียงแค่เอียดที่สภาพย่ำแย่สุดๆคนเดียวแล้ว แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเอียดเธอก็ได้รวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายหยิบปืน sniper ของกลานวิกและเดินเท้าไล่หลังตัวของนีลุนไปเรื่อยๆ และแล้วเมื่อเอียดเธอเดินตามมาได้สักพักหนึ่ง เธอก็ได้เจอเข้ากับนีลุนที่อยู่ตรงหน้าจริงๆ ซึ่งเมื่อได้เห็นชายคนนี้แล้ว เอียดเธอก็ได้ใช้ปืน sniper ยิงใส่เข้าไปที่ตัวของนีลุนอย่างจัง และหลังจากที่ยิงโดน เอียดเธอก็ได้เดินเข้าไปเอาไวรัสมาจากตัวของนีลุน ซึ่งพอได้มาแล้วเธอก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปที่เมืองเออเดอร์ต่อไป โดยที่เธอก็ไม่ได้สนใจคำขอร้องของนีลุนแม้แต่น้อยเลยด้วยทว่าด้วยความที่เอียดเธอก็บาดเจ็บหนักมากๆ นั่นก็เลยทำให้เธอเดินทางต่อไปได้อีกแค่นิดเดียว และแล้วในที่สุดตัวเธอก็ได้ล้มลงไป แต่ทว่าก่อนที่เอียดเธอจะต้องนอนแข็งตายอยู่ตรงนี้ จู่ๆในตอนนั้นก็ได้มีทหารกลุ่มหนึ่งขี่ม้าเข้ามาหาเธอ โดยที่ทหารกลุ่มนี้ก็ได้พูดคำว่า Black ที่เป็นชื่อภารกิจของเอียด เมื่อเอียดได้ยินเธอก็ได้พูดคำว่า Crab ต่อท้ายไป เพื่อยืนยันว่าเธอเป็นคนทำภารกิจตัวจริง ซึ่งพอกลุ่มทหารแน่ใจแล้วว่าเอียดเป็นคนนำภารกิจ Black Crab มาส่ง พวกเขาก็ได้พาตัวหญิงสาวคนนี้กลับไปรักษา ไม่นานหลังจากนั้นเอียดเธอก็ได้สติขึ้นมาในห้องพยาบาล ในตอนนี้เธอได้รับการปฐมพยาบาลจนอาการดีขึ้นมาแล้ว แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเธอก็ได้ถูกตัดนิ้วไปถึง 3 นิ้ว เพราะว่านิ้วเหล่านั้นไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ นั่นเลยทำให้ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะปลอดภัยแล้วก็ตาม แต่ตัวเธอก็ยังมีสภาพที่ย่ำแย่สุดๆอยู่ดี พอฟื้นขึ้นมาเอียดเธอก็อยากไปเจอลูกสาวมากๆ แต่ด้วยความที่เธอเพิ่งทำภารกิจสุดเสี่ยงตายสำเร็จ ผู้บัญชาการของฐานทัพนี้ก็ได้เรียกตัวเธอไปพบ เพื่อทำการมอบเหรียญกล้าหาญและเลื่อนยศให้กับเธอก่อน และในระหว่างที่เอียดเธอกำลังรับการติดยศอยู่ ปรากฏว่านีลุนเขาก็ได้รับการช่วยเหลือมาเหมือนกัน แถมเขาก็ยังได้เหรียญกล้าหาญเหมือนกับเธอด้วย ซึ่งถึงแม้ในตอนนี้นีลุนจะยังคงมีชีวิตอยู่ เอียดเธอก็ไม่สนใจอะไรแล้วเพราะว่าเธออยากเจอลูกสาวมากๆ แต่สุดท้ายพอเธอได้ทวงถามหาลูกสาวของตัวเอง เธอก็ได้รับคำตอบที่มันสุดแสนจะสิ้นหวัง โดยที่คำตอบนั้นมันก็คือเรื่องที่ลูกสาวของเธอไม่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนเลย ส่วนเหตุผลที่กองทัพหลอกเธอแบบนี้ มันก็เป็นเพราะว่าพวกเขาอยากให้เธอมีแรงจูงใจในการทำภารกิจแค่นั้น ซึ่งพอเอียดเธอได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และก็ได้เข้าไปทำร้ายผู้บังคับบัญชาอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็ยังโชคดีที่นีลุนได้เข้ามาห้ามเธอไว้ก่อน ตัวเอียดเธอก็เลยไม่ได้โดนโทษอะไรมากมาย แต่ทว่าหลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างมันจบลง เอียดเธอก็รู้สึกผิดในใจมากๆ เนื่องจากเธอก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่า และแล้วในระหว่างที่หมอกำลังทำแผลให้กับเธอ ในตอนนั้นเอียดเธอก็ได้ตัดสินใจจะกลับไปแก้ไขให้มันถูกต้อง ซึ่งพอเธอตัดสินใจได้แล้ว เอียดเธอก็ได้แอบเก็บมีดทำแผลของหมอไว้ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินมาหานีลุนที่อยู่อีกห้อง เพื่อขอร้องให้นีลุนมาช่วยเธอ ในการหยุดยั้งไม่ให้กองทัพใช้เจ้าไวรัสที่ว่า แต่ทางฝั่งของนีลุนในตอนแรกเขาก็ตอบปฏิเสธไป เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ตั้งใจจะเอาไวรัสไปทิ้งอยู่แล้ว แต่เอียดก็มาขโมยไปด้วยผลประโยชน์ของตัวเอง นั่นเลยทำให้ในตอนนี้พวกเขาคงทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ถึงแม้ว่าเอียดเธอจะได้ยินแบบนั้น เธอก็ยังอยากที่จะไปหยุดยั้งเรื่องราวเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอก็เลยบอกกับนีลุนไปว่าพวกเรามีเหรียญกล้าหาญนี้อยู่ ซึ่งเจ้าเหรียญกล้าหาญนี้มันก็คงทำอะไรได้มากมายเลย และสุดท้ายด้วยความตั้งใจของเอียดนีลุนก็เลยยอมร่วมมือกับเธอมาด้วย ทั้งสองคนได้ใช้ความเคารพจากเหรียญกล้าหาญหลอกล่อบรรดาทหารที่กำลังเฝ้ายามอยู่ จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องวิจัยที่เก็บไวรัสจนได้ แต่แล้วเมื่อทั้งสองคนมาถึงห้องนี้ ทหารที่เฝ้ายามอยู่ก็ไม่อนุญาตให้พวกเขาเข้าไป ถึงแม้ทั้งคู่จะมีเหรียญกล้าหาญอยู่ก็ตาม และเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ เอียดเธอก็ได้ใช้มีดทำแผลที่ซ่อนไว้จัดการกับทหารทั้งคู่ จนในท้ายที่สุดทั้งสองคนก็สามารถเข้ามาในห้องทดลองได้แล้ว พอเข้ามาได้ทั้งสองคนก็ได้ตรงไปที่ไวรัส และขู่ถามกับคนที่อยู่ด้านในว่าจะจัดการกับไวรัสนี้ยังไง ด้วยความกลัวนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยได้บอกให้กดปุ่มอพยพฉุกเฉิน ในตอนที่ทำลายไวรัสทุกคนจะได้ไม่ติดเชื้อ ซึ่งพอเอียดเธอได้ยินแบบนั้น เธอก็เลยกดปุ่มฉุกเฉินไปเลย ทันใดนั้นทุกคนในฐานก็ได้เริ่มอพยพกันทันที ส่วนทางฝั่งของเอียดและนีลุนทั้งคู่ก็ได้เปลี่ยนเป็นชุดของนักวิทยาศาสตร์ และได้แฝงตัวออกมากับฝูงชนจนมาถึงด้านนอกได้สำเร็จ แต่ทว่าในตอนนี้สภาพของเอียดเธอก็ไม่ไหวแล้ว นีลุนที่อยากจะช่วยเหลือเธอให้รอด เขาก็ได้วิ่งไปถามฮอที่กำลังจะบินออกไป ว่าพอจะมีที่เหลือว่างให้กับพวกเขาสองคนหรือเปล่า แต่แล้วในจังหวะที่นีลุนกำลังยุ่งกับเรื่องนี้ บรรดาทหารก็ได้ตามมาเจอตัวเอียดที่นอนอยู่จนได้ ซึ่งเอียดที่คิดว่ายังไงเธอก็คงหนีไปไม่รอด เธอก็เลยได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับระเบิดที่ติดอยู่กับไวรัส หลังจากนั้นเธอก็ได้ส่งสัญญาณบอกให้กับนีรุนหนีไป ทางฝั่งของนีลุนถึงแม้ว่าเขาจะอยากช่วยเอียดขนาดไหน ในตอนนี้เขาก็คงไม่สามารถช่วยเธอได้แล้ว เขาก็เลยต้องจำใจขึ้นฮอหนีไปโดยทิ้งเธอไว้ที่นี่ ส่วนทางฝั่งของเอียดพอเธอได้เห็นฮอบินจากออกไปแล้ว เธอก็ได้เลือกที่จะปล่อยตัวเองให้ตกลงมาด้านล่าง และก็ได้ทำการจบชีวิตของตัวเองลงไปพร้อมกับเจ้าไวรัสที่ว่า ซึ่งสุดท้ายถึงแม้ว่านีลุนเธอจะไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับไปหาลูกสาวได้ก็ตาม แต่ตัวเธอก็ได้เลือกช่วยชีวิตทุกคนบนโลกไว้ รวมถึงชีวิตของลูกสาวเธอด้วยนั่นเอง และในท้ายที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Black Crab จากทาง Netflix ในส่วนของคะแนน ตัวหนังได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.6 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป 53%นะครับ ยังไงถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำงานต่อไปด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะลาจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆ สวัสดีครับ